การจัดงานเทศกาลลอยกระทงนะคะที่จะมาถึงในวันศุกร์นี้นะคะทางด้านของวัดบางเหรียงฝากเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะแต่งกายแบบย้อนยุคเสื้อแม่ไก่คอกระเช้านะคะหรือว่าจะเป็นสรงจงกระเบนตองกวาวหรือว่าพี่คล้าวค่ะไปร่วมงานลอยกระทงกันได้นะคะซึ่งว่าใครแต่งตัวถูกใจก็จะมีรางวัลให้ด้วยค่ะ วันลอยกระทงปีนี้นะคะจะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะที่วัดบางเหรียงก็จะมีการจัดงานลอยกระทงย้อนยุคชวนทุกคนนะคะแต่งกายแบบย้อนยุคนะคะได้ทุกรูปแบบทุกสมัยไปเที่ยวงานค่ะโดยพลาดไม่ได้ตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะคะก็ไปร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะการแข่งขันเรือหัวใบ้ท้ายบอดนะคะซึ่งก็มีการเปิดรับสมัครนะคะทีมที่จะแข่งเรือแบบจำนวนจำกัดด้วยใครสนใจนะคะก็สามารถสมัครกันไปได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก แปด หก ห้า แปด สาม สำหรับกิจกรรมการแข่งขันเรือหัวใบ้ท้ายบอดแล้วก็หลังจากนั้นนะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะด้วยกระทงธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมกระทงของใครถูกใจก็จะมีรางวัลให้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนกิจกรรมตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปก็จะมีการประกอบพิธีทางศาสนาการสมโภชกระทงแล้วก็รับมงคลชีวิตโดยตลอดงานนะคะก็จะมีกิจกรรมทั้งภาคความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการแสดงของเหล่าเด็กๆโชว์ของ line dance รำวงเวียนครกเล่นแจกเกมของรางวัลงานนี้ยังมีของเซอร์ไพรส์ไว้สำหรับผู้ไปร่วมงานอีกเพียบเลยนะคะและก็ย้ำว่ากิจกรรมสำหรับงานประเพณีลอยกระทงที่วัดบางเหรียงปีนี้จะจัดขึ้นในคอนเซปต์ของย้อนยุคนะคะใครที่มีเสื้อผ้าแบบย้อนยุคไม่ว่าจะเป็นเสื้อแม่ไก่คอกระเช้าสรงโจงกระเบนหรือใครที่อินเทรนด์ขึ้นมาหน่อยนะคะลอง mix and match เสื้อผ้าคุณดูนะคะก็สามารถที่จะแต่งไปร่วมกิจกรรมเผลอๆจะได้รางวัลกลับมาจากการไปร่วมลอยกระทงปีนี้ด้วยย้ำนะคะว่าเขายังเปิดรับสมัครอยู่สำหรับผู้ที่จะแข่งขันกิจกรรมแข่งขันเรือหัวใบ้ท้ายบอร์ดนะคะสมัครกันเข้าไปได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก แปด หก ห้า แปด สาม เขารับจำนวนจำกัดนะคะ